มาต่อที่อิตาลีบ้าง นักเตะเอเชียที่เคยค้าแข้งอยู่เซเรียอาอิตาลีมีใครบ้างมาดูกัน
อาลีจาซิมโคโม 2 นัด ซาอุด อับดุลฮามิด โรม่า 4 นัด ฮันควางซองกายารี 12 นัด
สดาอัสมูนโรม่า 23 นัด ฮิโรชิ นานามิ เวเนเซีย 24 นัด เมดิตาเรมิ อินเตอร์มิลาน 26 นัด ไดจิกามาดะ ลาซิโอ 29 นัด อังจุงวาน เปรูจา 30 นัด คิมมินแจ นาโปลี 35 นัด
กิเวลเมทอเรส อูดิเนเซ่ 39 นัด
อัตุชิยานากิซาวะซามโดเรีย และเมสเซนา 44 นัด เจไอเดเซ เวเนเซีย ซัสซูโอโล 47 นัด และปัจจุบันยังเล่นอยู่ ไซออนซูซูกิ ปาม่า 48 นัด และยังคงเล่นอยู่ ทาเกฮิโร่ โทมิยาสึ โบโลญญา 61 นัด อาลี อัตนัน อตาลันตา และอูดิเนเซ่ 68 นัด มายะโยชิดะ ซามโดเรีย 72 นัด ชุนสเกะ นาคามุระ เรจิน่า 80 นัด
เคสุเกะฮอนดะ
เอซีมิลาน 81 นัด ทาคายุกิ โมริโมโต คาตาเนีย 89 นัด
เอลดอร์ โชมูโรดอฟ เจนัว โรมาและกายารี 129 นัด
รหมานเรซาอี ลิโวโน เปรูจา และเมเซนา 129 นัด ฮิเดโตชิ นาคาตะ เปรูจา โรมา ปามา โบโลญญา และฟิออเรนตินา 182 นัด เอมิล อัลเดโร ยูเวนตุส ซามโดเรีย อินเตอร์มิลาน โคโม ปาแลโม เคเรโมนิเซ่ 184 นัด และยังเล่นอยู่ ยูโตะ นากาโตโมะ เคเซนากับอินเตอร์มิลาน 188 นัด